สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับ ช่องรถคุณภาพนะครับ ก็วันนี้ก็มีตัว Chevrolet นะครับ ตัว CHEVROLET CRUZE ตัวนี้เป็นตัว LT นะ ไม่ใช่ตัว LTZ นะครับ เป็นตัว LT ก็รถคันนี้สวยทั้งคันราคาไม่แพงนะครับ รถคันนี้เป็นตัวปี 2013 ราคาสบายๆนะครับ อยู่ที่ราคา 228,000 บาทนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ ใครสนใจเข้ามาดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายนอกรถ คันนี้กันนิดนึงนะครับ อันนี้ล้อเดิมนะครับ แม็กเดิมนะครับ ยางยังใช้ได้อยู่นะครับ ดอกยางยังมีอยู่ สภาพภายนอกสี สภาพภายนอกสีเป็นยังไงซูม ภายนอกสีเขาดูนิดนึง สีนะครับ ยังใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ที่จับอันนี้ก็จะเป็นที่จับแบบใช้ ลายนิ้วมือได้นะ ล็อกหรือปลดล็อกนะครับ สีไม่มีสะดุดนะครับ สีไม่มีเพี้ยน ไม่มีสนิม ไม่มีรอยสีนะครับ ค่อนข้างสวย กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบครูซเป็นกระจังหน้าใหญ่นะครับ มีไฟตัดหมอกให้นะครับ โอเค สวยครับคันนี้ ผ่อนไม่แพงนะครับ เดือนละ 4,000 กว่าบาท ราคาอยู่แค่ 228 ไม่แพงเลยคันนี้นะครับ คันนี้เป็นสีเงินปี 2013 โอเคครับ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบคัน เดี๋ยวพาดูรอบคันฝั่งนี้ วันนี้ตากล้องเรา สุดหล่อนะครับน้องอู่เรา โอเค มาดูกระจกนิดนึง กระจกยังเป็นกระจกเดิมนะครับ เห็นไหม GM ยังเป็นของทาง โรงงานนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนมารถคันนี้สวยทั้งคันนะครับ ช่วงล่างอะไรดี ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักตัดต่อดัดแปลงมานะครับ สวยครับคันนี้ ราคา 228,000 บาทนะครับ ผ่อนเดือนละ 4,000 กว่าบาท เป็นตัว CRUZE LT นะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดนะครับ ที่จับฝากระโปรงตรงนี้นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ตัดสีเทาดูสปอร์ต แล้วก็ดูค่อนข้างหรูขึ้นมานะครับ หากใครสนใจรถคันนี้ติดต่อมาที่รถดีอยากขาย ผมโตรถดีอยากขายกับน้องอู่รถดีอยากขายนะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ 062-824-2551 062-824-2551 หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกันนิดนึงนะครับ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เรายังมีรถ ที่จะเติมเข้ามานะครับ ให้ท่านผู้ชมหรือผู้ที่กำลังมองหารถมือสองเนี่ย ได้เลือกได้ชมได้ดูได้ซื้อนะครับผม ยังไงคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ